สวัสดีครับพี่น้องไปครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของรายการเลาะยามคนดังครับกับ พิธีกรคนสูงขาวปรุงจมูกโด่งเพอร์เฟกครับพี่น้องครับบ่าวสถาพรนะครับสโลแกนต้องนาสีแหล่ๆครับพี่น้องครับเพราะว่าไปดูตากลมตากแดดตากฟ้าตากฝนครับพี่น้องครับ มาไปง่ายกินง่ายมื้อนี้ครับยังอยู่ กับ ทีมงานคุณแม่บุญสวงเด่นดวงครับลูกศิษย์ลูกหา อ่าไปเห็นเขาเจ้าแล้วโอ้ย อ่อนซ่อนครับมีแต่ภูงามๆมีแต่ภูรอๆสูงอันลาดคือจังคุณแม่เพิ่นแหละครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่กับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นครับพี่น้องครับลูกศิษย์ไม่ล่าสุดที่กำลังมาแห้งแซงทางโค้ง นั่นก็คือหมอลำสาวนะครับแพรวพราวจุรีรัตน์งามเวทีหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้งามอีหลีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขนาด บ่ท่านได้แต่งกับงามแต่งแล้วงามคักงามแน่อีหลีครับพี่น้องครับเพราะว่าคือแม่ผู้สูงอารัดสมัยเลือกคักเลือกแน่เลือกลูกศิษย์นี่ซุ่มเตี้ยต่อปอแต่เปลี่ยนกับว่าเอาเอาแต่หุ่นซ้ำแม่ อ่านะครับถ้าเป็นสุดยอดอยากสิถามความเป็นไปความเป็นมาของหมอลำจุรีรัตน์
ค่ะ
บ้านเกิดเป็นคนใสจังไดคือจังอยากมาเรียนน้ำ
เป็นคนกุมภวาปีค่ะ
กุมภาวะปี
ค่ะ อยู่ เกิดอยู่หนองกวาง บ้านหนองกวาง
น้องกวาง
ตำบลศรีออ อำเภอกุมภวาปีค่ะ
สีอ ทาลีสีอนี่
จ้า แม่นค่ะ
เออทาลีสีอเออ นะครับทาลีสีอ ทาลีสีอห่างจากโต
ห่างจาก อ่า กุมภวาจากสิบโตนี่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลค่ะ ออกไปทาง
โอ้อยู่แถวเวียงคำแถวยังอยู่ตัวนี้
จ้าแม่นตรงข้ามตรงข้ามค่ะ
บ่ไก่แม่นบ่ตำบลเวียงคำ
คนละป่าว
เออ คนละเปล่าคนละฟังคนละฟัง
คนละฝั่ง คนละฝั่งบ่คนละป่าว
เออ โอ้ จังไดคือจังคิดอยากมาเรียนลำ
คิดอยากมาเรียนรำบ่ค่ะ ตั้งแต่ก่อนนี่ก็ ก็มักเดะ แต่ว่า
อืม
อยากอายฟ้อน อยากอายรำ
อืม
ลองเฮ็ดเบิ่ง ป๊าด มันดีปานนี้ตั่ว เป็นหมอลำว่าซั้น
อืม มามาเรียนได้จักจักปีแล้ว
อ่า แต่เป็นหมอลำมานี่ตั้งแต่ปีสาม สามแปด สามเก้า
สามแปดสามเก้า
ค่ะ
ตอนนี้กาสิ
ประมาณ สาม
อ่าหกห้า ยี่สิบแปดปีโอ้ไม่ธรรมดาตัวเขาเรียกว่ามาเพิ่งมาเรียนเออ
จ้ะประมาณ ค่ะ แต่ว่ากลอนลำของแม่บุญช่วงนี่คือเป็น เป็น เป็นไอดอล เป็น เป็นหยังล่ะ เป็นที่ว่ามักนะ
ครับ
คือได้มาก่อน
อืม
แต่ก่อนนี่เพิ่นดังแม่นบ่อยู่ในโอ๊ย
อืม
คือม่วนแท้ว่าซั้น
อืม
ก็เลยลองมาแกะเบิ่งมาลำเบิ่ง เอ้า คือว่าได้อยู่ว่าซั้น
อืม
แต่ว่าลำเริ่ม แรกเริ่มนี่คือ คือลำขอนแก่น
ลำขอนแก่น
ค่ะ ลำทำนองขอนแก่น
เป็นเป็นนั่งเอก
เป็น อ่า เป็นลำกลอนนี่ล่ะ แต่ว่าทำนองขอนแก่นค่ะ
รับก่อน โอ้ทำนองขอนแก่น
ค่ะ
ทำนองขอนแก่นทำนองเขาสวนกวางวันนี้ก็มีเออ
<chuckles> ค่ะ
ขอนแก่นลำทำนองขอนแก่นนี่ลำให้ฟังหน่อย
ลำทำนองขอนแก่นคือมันเป็น อ่า หมอลำกลอน
นั่นละลำ
ลำ
อ่าลำก่อนนี่แหละมันเป็นจังหวัดจังได
ลำ ลำทำนองขอนแก่นมันสิเป็นลักษณะว่ามัน ก็ก็ลำกลอนแต่ว่ามันบ่แม่นสังวาสอุบลเนาะคันคันลำขอนแก่นนี่ก็
อืมอืม
ถ้าสิอ่า
ตกลุกตัวอย่างจากท่อนเออ
เกริ่นๆเบิ่งเนาะ เกริ่นๆเบิ่งอ่า เอาล่ะนี่จังละว่าพ่อเข้าแล้วลำก่อนผาดเอ้ยใจเจ้าเพิ่นผาดเตยมาลำลองเที่ยวเพิ่นจังละว่าข้ามโคกยืนตามตาดต้นเขาได้ยินเว้าเฮ้ยเสียงเกี่ยวคอนดอนไม้ชักการได้ลิงสัวมาอยู่ว่าลองสมโมทะน้องนะไทยลำเตยเอ้ยก่อนโอ้ยนั่นนา นั่นนะมันสิไปจั่งซี้นะลักลักษณะว่า
อืมอืม โอ้นี่คือทำนองขอนแก่น
คือคือคือเป็นทำนองขอนแก่นแม่น
ลำก่อนทำนองขอนแก่น
แม่น
ส่วนลำเลืองทำนองขอนแก่นก็อีกจังหวัดหนึ่ง
แต่ละ บ่ค่ะบ่ได้บ่ได้ลำเลียงคือเป็นลำกลอนโดยเฉพาะ
อืม เออเออเออเนี่ยลำเอกลำก่อนลำแต่แค้นเต้าเดียว
จ้ะลำกลอนทำนองขอนแก่นแม่น
ครับ แล้วก็ช่วงนั้นมาเรียนลำกับคุณแม่ แม่แม่บุญช่วงให้บ่
เลาบ่ได้ฮ้ายดอกค่ะ
เต้เพิ่นด่าเก่งบ่
จ้ะแต่ว่า <chuckles> แต่ว่าเอ่อ แม่ครูนี่คือสอนให้แข่งขันกับตัวเอง
อืม เออ
ให้แข่งขันกับตัวเองแล้วแล้วแล้วก็คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นลำม่วนแม่นบ่ล่ะเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือลำม่วนจั่งซี้นะเราพยายามเฮ็ดเฮ็ดบ่ต้องคือเพิ่นหมดแต่ว่าให้ให้ให้มีเป็นส่วนของของเพิ่นหั้น
โอ้ ลำม่วน อืม อืม ครับ
คือคือกลอนกลอนลำของเพิ่นแต่แต่ละชุดแต่ละอันคือม่วนแท้จั่งซี้นะก็เลยก็เลยหลังจากหลังจากเป็นหมอลำกลอนลำขอนแก่นแล้ว
อืม อืม
ก็เลยมักหลายก็เลยเลยมาเรียนนำเพิ่นต่อเพิ่มอีก
ครับ อืม
มาเรียนนำประมาณสามปีแล้ว
สามปี
จ้ะ
ตอนนี้มาเรียนนำเพิ่นอ่าสามปีเพิ่ม
ค่ะเต็มเต็มตัวค่ะเป็นลูกเป็นลูกศิษย์เต็มตัว
มาเพียงเต็มโต เป็นลูกศิษย์
ค่ะ
อ่าเรื่องทั้งครอบครัวครอบครัวนี่ก็ อ่าไปไปมาๆก็มาเรียนนำแม่
ค่ะ จ้ะแม่น
อ๋อ
ก็ไปไปมามาหายาย
ครับ
บ้านอยู่ในอุดร
บัดนี้ นอกจากในช่วงนี้ อ่าบ่ได้รำแล้วเรามีอาชีพเสริมหยัง
บ่ได้ลำนี่ก็ก็คือพักท่องกลอนอย่างเดียวเลย
อือ
อาชีพเสริมก็เฮ็ดเฮ็ดเอ่อเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังธรรมดา
อ๋อเน้นเรื่องรำอย่างเดียวเลย
ค่ะแม่นอาชีพหมอลำโดยตรง
อืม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 
แต่ว่ามาอยู่นำแม่ก็คือลำเป็นเอ่อทำนองอุบล
เออ
เป็นทำนองอุบล
อ๋อทางอุบล
ค่ะแม่นคนละทำนองกับอันเก่า
อืม
คือคือมักหลายเฮ็ดจั่งใดสิสิได้จั่งซี้นะ
โอ้ เออเออ
คืออันนี้เป็นแล้วแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิสิสิได้คือ
อืม
คือคือแม่จั่งซี้นะ
ครับ แล้วก็ตั้งแต่เรียนรำมา ยี่สิบแปดปีนี่
ค่ะ
รู้สึกท้อบ่
บ่เคยท้อ
บ่เคยท้อ
ย้านแต่บ่มีงาน <chuckles> ย้านแต่บ่มีผู้จ้าง <chuckles>
เออ ตั้งแต่บ่มีงาน ตั้งแต่บ่มีคนจ้างก็
จ้ะแม่น
ก็ก็รำเล่นอ่ารำไปเรื่อย
<chuckles> จ้ะ
เออ
คันว่าอยู่ซื่อซื่อแม่นสิเฮ็ดงานเฮ็ดอิหยังสิแม่นสิตำพริกตำหยังก็คือเอาใส่ดน
เออ
ถือเป็นดนตรีเลยท่องให้ว่าอันนั้นอยู่เรื่อยหั้นนะ
เขาเจ้าว่าพี่น้องครับ
ลักษณะ
ผู้ใดที่ มี
มันมักนะ <chuckles>
หมอร้องหมอลำมีเพลงอยู่ในหัวจิตหัวใจ คนนั้นสิบ่เฒ่า
จ้ะ
คนนั้นอาจสิอายุยืนอ่าสุขภาพก็ดี อ่าส่วนผู้ใด อ่าเครียดนะครับพี่น้องครับบ่มีหมอร้องหมอลำฟังเสียงหมอร้องหมอลำเนี่ยก็ ศูนย์เฮ้ยก็ อายุสิสั้นลงนะครับ
อืม
ภูมิใจบ่ที่ได้เกิดมาเป็นลูกศิษย์ของคุณแม่บุญช่วง
สุดยอดนี่ล่ะ
อืม
นี่ล่ะคือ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 ใฝ่ฝันแล้วแต่ว่าแต่แต่ก่อนอยากมาเรียนอยู่แต่ว่ามันเข้าบ่ถึงเพิ่น
อืม
ก็เลยต้องต้องไปตามอันนี้
อ่าค่อยขยับขยับมา
จ้าแม่น
ตอนนี้ก็
ตอนนี้เต็มเต็มโตเลยค่ะเต็มโต
เต็มโตเลย อ่า ชีวิตนี้ถวายให้กับ morlum อย่างเดียว
จ้าแม่นแม่น
มีงานใส
มีงานตำอย่างเดียว
บ่จ้างถอยกลับไป ฟางแต่ได้ลำ
<laughs> จ้าย้านแต่บ่มี
อ่า คันบ่ได้ลำป่วย อืม
แม่นป่วยใจ <laughs> หมอลำเป็นแบบนั้น
แล้วเรื่องทางทางครอบครัวเดี๋ยวนี้
ทางครอบครัวก็คืออยู่กับแม่กับครอบครัวลูกหลาน
อืม
มีลูกมีหลาน
มีลูกมีหลาน
ลูกหลานก็คืออ่าเขาแต่งงานแต่งการมีครอบมีครัวเจ้าของก็คือเลยมักแบบนี้นะมักมักทางลำบ่ได้สนใจ
อืม อืม พอบ้านอยู่บ้านก็บ่ว่า สนใจกันเจ้า
จ้าบ่ได้สนคือแล้วแต่ย้านแต่บ่มีผู้จ้าง
แล้วแต่สิไปไส เออแล้วแต่สิไป
จ้าแม่น
เออแต่ว่าสุดยอดนะครับ แล้วมีหยังสิฝาก ฝากถึงน้องนุ่งผู้เกิดใหม่ในรุ่น
อือฮึ
อ่า ในฐานะเจ้าของเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอ่าแม่ครูบุญช่วง
ค่ะ
อ่ามีหยังสิฝากถึงอ่าศิลปินรุ่นใหม่หมอลำรุ่นใหม่
ค่ะ
อ่าฝากเพิ่นแหน่
อยากอ่าคันพูดถึงว่าผู้สิสมมุติเอิ่นพูดถึงว่าผู้สิอยากมาเรียนรำเนาะ
ครับ
ก็ต้องมีพรสวรรค์มีหยังในเจ้าของล่ะคือความอยากเป็นนั่นล่ะ
อืม ครับ
บัดทีนี้ก็มันก็มีแรงบันดาลใจว่า
อืม
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิอันนี้อยากฝากถึงถึงรุ่นรุ่นใหม่ใหม่ว่าให้ให้สืบสานไว้
ครับ
จ้ะมันมันคือคือมันเป็นมันเป็นพรสวรรค์อยู่ในตัว
อืมอืม
ของไผของมันจั่งซี้นะ
ครับ เออ
ขอให้ขอให้มีมีใจมุ่งมั่น
ครับ
ก็เป็น
อืม
หั้นนะ
อืม
ทุกทุกสิ่งทุกอย่างอยู่อยู่ที่ตัวเอง
อา
บ่ต้องไปแข่งขันกับผู้ใดแข่งกับเจ้าของเลย
อืม
ว่าออกมาแล้วมันบ่มันมันบ่ม่วนก็ว่าอยู่หั้นหั้นนะ
อืม
บ่แม่นว่าท่องเป็นแล้วก็สิไปรำโลดเดะต้องว่าให้ม่วนซะก่อนเดะ
อืมๆๆแม่นๆแล้วก็มาเรียนนำนำแม่ครูบุญช่วงนี่
ค่ะ
อีแม่เรานี่
จ้ะ
ตอนนี้ได้จักกลอนแล้วทั้งหมด
ทั้งหมดติ
อืม
โอ๊ยหลายอยู่เดะมันมันมันหลายอยู่
เออ หลายเอาจั่งซี้ครับพี่น้องครับ
สิบกว่า
ช่วงนี้มาฟังเสียงหมอลำสาวจุรีรัตน์นะครับ งามเวทีนะครับอ่าซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของแม่ครูบุญช่วงเด่นดวงนะครับ อยากให้เอื้อยลำจักก่อนม่วนๆก่อนที่สิไปเบิ่งทางด้านเวที
ค่ะ
เออ
ก็สิรำกลอนที่ได้ครั้งแรกแรกเลยเพราะว่าเพราะว่าเอ่อมักหลายหั้นนะ
ครับ อืม
ก็เลยก็เลยท่องท่องเอากลอนกลอนที่แรกของแม่เลยก็คือบุญช่วงคะนึงหา
อืม
กลอนนี้
ก่อนของคุณแม่เลย
แม่นค่ะก่อนสิเป็นหมอลำพร้อม
อืม ครับ
กลอนนี้
พี่น้องครับ
ได้
สวดสวดเตรียมครับจ้องเปิดทีวีดัง ๆ ครับพี่น้องครับ มาฟังหมอลำในดอกครับพี่น้องครับอันนี้เอ่อว่าต้องใส่เกียร์บ่มีเสียงแค้นครับพี่น้องครับลำในดอกเอ่อเอามาฟังครับพี่น้องครับ
โอ้ยละน้อ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องคอฟ้าโอ้ยเด้นอฟ้าห้องคอย จุลีรัดน้องนี่นา มาเสียใจเด้นอแต่กระดาษชิ้นน้อยน้อยสแตมพร้อม ส่งใส่แฟนเอ้ย โอ้ยสแตมพร้อม ส่งใส่แฟนเอ้ย โอ้ยนอ โอ้ย นอ เออจังสั้นละพี่ชายเอ๋ยจุลีรัตคิดฮอดอายถึงยามแลงเขาบ่อยากมากกะบ่ได้เขี่ยววางไว้กะเหลาแดงถึงยามแลงยามเช้ายามนอนหรือยามนั่งได้กินหยังกะคิดพอ เห็นหน้าว่าแม่นมาเจ้าสิอยู่ฟากฟ้าสมุทรใหญ่เขาเขียวพี่ชายเอ๋ยคือดังเฮาอยู่เฮือนเดียวห่วมหอในห้องมีใจเดียวคือน้องบ่มีสองแยกแปง ด้านจิตใจบ่แห้งแล้งเสมอน้ำแม่ทะเล เอาเท่านี้บ่
เอาซ้ำนี่พ่อเสียดายเดี๋ยวเฮาไป
<laughs> ให้เพิ่นคิดฮอดโดนๆเนาะ <laughs>
ไป ไปฟัง เวทีแท้ๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิมาล่ำให้ฟังใส่แคนอ่ามวลมวลนะครับ
ค่ะ
เมื่อนี้ดีใจหลาย
ค่ะ
ได้มา เลาะเยี่ยมเลาะยาม ศิลปินหมอลำดังครับพี่น้องครับกับช่วงของรายการเลาะยามคนดังครับพี่น้องครับกับบ่าวสถาพรคนสูงขาวโปร่งจมูกโด่งเพอร์เฟกครับพี่น้องครับทางช่องออนซอนทีวีช่องหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองนะครับผลิตภัณฑ์ตราพระจันทร์ยิ้มนะครับมีทั้งกาแฟ ชาพระจันทร์ยิ้ม สบู่ยาสีฟันนะครับ สบู่นาคงนาขาวนะครับโอ้หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับอย่าลืมอุดหนุนกันแล้วกันเด้อเพื่อเป็นการสืบสานศิลปะหมอลำให้สืบต่อไปให้คงอยู่ให้พี่น้องได้คลายความเครียดกระเบียดความเหงาครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ พี่สาวหลายๆนะครับหมอลำจุรีรัตน์นะครับงามเวทีที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราครับพี่น้องครับขอให้เอี่ย สวยๆงามๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
งานเข่าหลายๆรับทรัพย์
สาธุ
บ่ล้นมือเป็นหมอลำขวัญใจของพี่น้องป้องไปนะครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
จังไดขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ